สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน คลิปนี้ผมมารีวิวโค้ชคนนี้ให้ดูครับ ซิเมโอเน่ Management Skill แปดร้อยแปดสิบ ครับ มาด้วยแผน สามสามสองสอง คุมทีมแอตติโกมาดริดครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับโค้ชคนนี้แต่ว่า ครั้งนั้นผมว่าอาจจะแผนอาจจะไม่เก่งเท่าแผนนี้ครับ ผมว่าแผนนี้ทั้งรุกทั้งรับแล้วก็ ความโหดเนี่ยผมว่าเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ เล่นได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ต่อมามาดูแท็กติกของโค้ชคนนี้กันบ้างครับ สไตล์การโจมตีเน้นการโจมตีแบบสวนกลับนะครับ ขึ้นบอลด้วยบอลสั้นๆ เขต เน้น
ที่มันอย่างเงี้ย ที่มันชนะเลย
มาดูแท็กติกของโค้ชคนนี้กันบ้างครับ เกมรุกเน้นการสวนกลับนะครับ ขึ้นบอลด้วยการจ่ายบอลสั้นๆ พื้นที่การโจมตีเน้นจากแดนกลางนะครับ ส่วนผู้เล่นยืนรักยืนตำแหน่งแบบรักษาตำแหน่ง เกมรับเน้น ให้กองหลังขึ้นไปบีบกองหน้าเขาอย่างรวดเร็วนะครับ สมมุติกองหน้าเขาอยู่ครึ่งสนามกองหลังเราก็จะขึ้นไปบีบประมาณนั้นเลยครับ ก็จะไปถึงถึงเนื้อถึงตัวเลยครับ แผนนี้ pressing เป็นแบบ aggressive ครับ และพื้นที่การกดดันเน้นจากแดนกลางครับผม ผมจะมาอธิบายครับ นักเตะก็จะวิ่งประมาณนี้ครับ สมมุติกองหลังเนี่ยจะขึ้นไปบีบกองหน้าเขาอย่างรวดเร็วแบบนี้ครับ กองหน้าเขาขึ้นมากองหลังเราจะขึ้นไปบีบครับ ทั้งสามคนเลยนะ ขึ้นไปหมดเลยครับ นี่ฮะกองกองหลังผมก็ใช้หน้าตาประมาณนี้ครับ ประตูก็เป็นนอยเออร์ ส่วน ดี เอ็ม เอฟ ที่ผมใช้ก็แนะนำครับเป็นตัวนี้ก็ได้ หรือใครไม่มี ดีแคนไลท์ก็เป็น กองเต้ก็ได้ครับ กองเต้ก็ยืนดีนะ ตรงนี้โอเค ต่อมาครับเป็น ซี เอ็ม เอฟ ทั้งสองคนครับ ผมใช้มัตเทอุสแล้วก็คาวาแมงกา แต่ถ้าเกิดใครอยากเน้นเกมรุกเยอะๆก็เปลี่ยนเป็นเควินเดอะบอยลงมาได้นะครับ นี่ฮะ ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ตรงนี้ เอ เอ็ม เอฟ สองคนก็ได้หรือว่า จะไม่ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ เลยก็ได้ใช้ ซี เอ็ม เอฟ สองคนครับ แต่ผมแนะนำว่าใช้เป็น ซี เอ็ม เอฟ สองคนดีกว่าครับ เนี่ยฮะ เอาตัวที่สามารถเติมเกมรุกได้ดีๆครับ แล้วก็เน้นเล่นเกมรับได้ เนี่ยฮะ สามารถยิงได้ครับทั้งสองคนนะ ผมใช้สองตัวนี้ครับวิ่งทั้งเกมแล้วก็ สามารถจะยิงประตูได้ครับ ช่วยทีมได้ ส่วนปีกซ้ายปีกขวาครับ เนี่ยครับปีกซ้ายผมก็ใช้เนตเวดครับ ขึ้นโจมตีได้ดีครับ แล้วก็ยิงไกลได้ด้วยครับ จังหวะ ฉวยโอกาสยิงไกลๆแบบนี้ผมก็มีให้ดูนะฮะ ถือว่าเป็น นักเตะที่ค่อนข้างดีเลยครับ นี่ฮะ แล้วก็ปีกขวาเป็นคูลูเซฟกี้ครับ มีทั้งความเร็วแล้วก็ความอึดในตัวครับ ถือว่า จ่ายบอลก็ทำได้ดีครับ ศูนย์หน้าผมใช้เป็นดิเอโก้ฟอร์ลันนะฮะ นี่ครับ ตัวเก่งของผมเลย นี่ฮะ อยู่ทีมมัดแอตมาดริดก็จะเป็น overall เก้าสิบเจ็ด แบบนี้ครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งใช้เป็นโรนัลโดครับ คอยจ่ายบอลให้ ดิเอโก้ฟอร์ลัน นี่ครับ แผนก็หน้าตาแบบนี้ครับ ส่วนสองตัวนี้ก็จะวิ่งเติมประมาณนี้ครับ ผมบอกได้เลยว่าแผนนี้ยังโหดครับ ผมไปเล่นมาแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมกันในโหมดออนไลน์ครับว่าโหดอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าครับ ไปไปดูกัน มาเริ่มกันเลยครับผมแผนของซิเมโอเน่เน้นการโต้กลับอยู่แล้วครับ
The uh, roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
ผมเคยเล่นแผนเก่ามาครับแผนห้าสองสองหนึ่ง ที่ผมเคยรีวิวไว้ ไว้นะครับ
Car parks are full.
ใครยังไม่ ได้ดูก็สามารถกดย้อนกลับไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะ
There is a torrent of this place, simply a monument to the game.
ใส่รูป ตัว ไอไว้ข้างบนนี่ครับ
So much prestige, so much pride,
เนี่ยทุกคน ก็อย่าลืมเข้ามากดแล้วก็สามารถเข้าไปดูแผนเก่า
so much passion
ได้นะครับใครมีแผนเก่าก็ใช้แผนเก่าไปก่อนก็ได้ครับหรือใครอยากใช้แผนใหม่นี่ก็ถือว่าผมว่าถ้าขายแล้ว
whenever football is played. Already started here.
ก็มีเงินมาซื้อแผนใหม่นี่ผมว่าแผนใหม่ดีกว่านะครับดูครับ
Who do you reckon is pivotal? Yeah, Cristiano Ronaldo.
จังหวะการต่อบอลการสวนกลับเนี่ยเป็นสไตล์ที่โหดมากๆครับดูครับกองหลังสามคนนะกองหน้าโหดๆเนี่ยคือ
Gorgeous control there.
เอาอยู่ครับสามคนนี้ครับถือว่าสุดยอดครับ
One way of trying to make things happen. Few who could follow that example.
เนี่ยดูครับจังหวะลงมาช่วยก็ช่วยกันเยอะ มากๆครับนักเตะก็ยืนตำแหน่งแบบรักษาตำแหน่งครับดูจังหวะเกม
And he's cut it out. Mbappe.
รับครับ
The through ball.
นี่ฮะพูดถึงเกมรับกันก่อนครับดูครับ กองหลัง
And he's shown him a clean pair of heels.
กระแทกกระทันแบบนี้ครับเข้าบอลแบบ aggressive อยู่แล้วครับ
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse.
นี่ฮะ เข้าบอลแบบ aggressive แล้วโต้กลับเนี่ยถือว่าโหด
That was so
เหี้ยมนะครับแผนนี้
He's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
เอาฮะจบไปครับครึ่งแรกดูครึ่งหลังกันบ้างครับ
And the action is back underway.
คอยดูนักเตะกองหลังของเรานะครับนี่ครับผมก็จะพยายามให้ ดู
No score in the first half.
การเล่น เกมรับของนัก เตะของเราครับ
Who's ready to go for it now?
เกมรุกก็เดี๋ยวผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งครับเนี่ยดูเดี๋ยวพยายามจะให้ดูกองหลังครับว่ากองหลังของเราเนี่ยคือแย่งบอลแบบ
Here's Forlan.
ขึ้นมาแย่งบอลแบบดุดันมากๆครับ
Cristiano Cristiano
จังหวะที่กองหน้าเขาได้บอลเนี่ยคือกองหลังเนี่ยดูครับกองหลังเราจะขึ้นสูงเลยครับดันขึ้นมาแย่งบอลครับแล้วสามคนเป็น
Two, wonderful. It's a wasted chance.
ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทั้งหมดฮะโอ้โหเข้าบอลหนักๆแบบนี้ครับแน่นอนครับว่าถ้ากองหน้าไม่เก่งจริงนี่ผ่านยากมากๆครับดูครับและแนวการกดดันของโค้ชคนนี้ครับเป็นแบบการกดดันจากแดนกลางนะครับกดดันเนี่ยจังหวะกดดันของกองกลางกองหลังเราเนี่ยคือจะกดดันตั้งแต่แดนกลางมาครับเหมือนมีผู้เล่นกองกลางอยู่ประมาณทั้งหมดแปดคนนะมาช่วยเกมรับอะไรประมาณนี้ฮะมีทั้งหมดแปดคนนะถ้าเป็นเกมรับเกมรุกนี่แทบจะมีแค่สองคนครับกองหน้าตัวเป้าสองคนนี้ฮะและการเล่นเกมรุกครับจะมีนักเตะขึ้นมาช่วยประมาณสักสี่ ห้า หกคนนะทั้งหมดขึ้นมาช่วยประมาณหกคนครับในการเล่นเกมรุกแต่กองหน้าเนี่ยคือพยายามหานักเตะที่มีความเร็วครับแล้วก็ความแข็งแกร่งในการบังบอลวิ่งทะลุช่องอะไรประมาณนี้ครับกองกลางก็จะโยนบอลให้กองหน้าแล้วก็กองหน้าก็วิ่งสามารถจะวิ่งทะลุช่องไปได้ครับหากกองหน้าที่ประมาณนี้ครับเกมแรกเจอแรงสูงกว่าครับผมก็เอาชนะมาได้ครับไม่ไม่ได้ถือว่าไม่ได้เสียประตูอะไรครับถือว่าจบการจบสกอร์ของเราเนี่ยถือว่าเยอะกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามน่าจะยิงได้แค่ครั้งเดียวนะฮะเมื่อเกมสักครู่นี้เกมที่สองนี้ก็เจอแรงสูงกว่าอีกแล้วครับแล้วก็ แผนเนี้ยคือมันมีข้อเสียครับ เดี๋ยวผมจะบอกทุกคนนะว่าข้อเสียมันคืออะไรครับ แต่มาดูข้อดีกันก่อนครับนี่ฮะ การโจมตีนี่คือถือว่าหลากหลายมากครับ จากแดนข้างแดนกลางทำได้หมดครับ เพราะว่ามีผู้เล่นขึ้นไปช่วยการเล่นเกมรุกเยอะมากๆครับ แล้วก็กองหลังรับดีครับ กองหลังดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับ ดูครับ จังหวะเล่นเกมรับของเราเนี่ยคือลงมาช่วยกันได้หลายคนมากๆครับ แล้วก็จังหวะนี้จ่ายบอลให้ประตูครับ แล้วก็น่าจะจบไปด้วยจังหวะนี้ครับ เนี่ยจบครึ่งแรกไปด้วยจังหวะนี้ครับ มาดูครึ่งหลังกันบ้างครับ ดูครับจังหวะโอกาสครองบอลนี่เราเยอะมากๆครับ แล้วก็การยิงเท่ากันครับหนึ่งครั้ง แล้วก็เข้ากรอบหนึ่งครั้งเท่ากันครับ ดูครับ จังหวะขึ้นมากองหลังเราก็ตัดได้ครับ รูเบนดิอาร์สครับ ตัดบอลอย่างสวย แล้วเราขึ้นมาโรนัลโดไม่ถึงแล้ว ฟอร์รันได้บอลแล้วโรนัลโดได้แล้วจิ้มเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นี่เจอแรงสูงกว่านะครับ ไม่ใช่แรงต่ำกว่าผมนะครับ แรงสูงกว่า นี่ฮะ ข้อเสียของแผนนี้ก็อาจจะมีแค่เนี่ยฮะเรื่องบางครั้ง กองหน้ากองหลังเราคือเข้าเข้าบอลแบบ aggressive ครับ อาจจะมีหลุดตำแหน่งไปบ้างครับ ถึงโค้ชจะให้รักษาตำแหน่งก็จริงครับ แต่ว่าบางจังหวะ เราบังคับให้นักเตะวิ่งเข้าไปแย่งบอลเงี้ยมันก็มีหลุดตำแหน่งได้บ้างครับ ก็ถือว่าเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆครับถูกแต่ผมว่าแผนเนี้ยมัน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 เก่งกว่าแผนอื่นแผนที่ผมเคยใช้นะแผนนี้ถือว่าเล่นออนไลน์ได้ดีมากๆครับ นี่ฮะอันนี้นะฮะที่เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งครับ พอเรายิงได้สามลูก อีกฝั่งหนึ่งกดออก แล้วเกมมันก็ตัดสินให้เราเสมอไปซะงั้นเลย แล้วมาดูเกมนี้ครับ เกมนี้ยิ่งกว่าครับ โอ้โห เล่นแรงเนี่ยคือ ผมควรที่ที่จะขึ้นแรงไปสูงกว่านี้เยอะมากๆครับ แล้วเจอแต่เกมแบบนี้ฮะส่วนมากก็จะ เข้ามาแล้วก็พอจะแพ้ผมก็เหมือนกดออกกดอะไรเงี้ยก็สุดท้ายบางทีมันก็ขึ้นผมแพ้บางทีผมก็เสมออะไรอย่างเงี้ยมันผมว่าไม่สนุกเลยนะ ถ้าเออแพ้ก็ยอมรับไปดิเออแพ้ก็แพ้ ถ้าชนะก็ เออก็ผมก็ยอมไงถ้าคุณชนะผมผมก็ยอม แต่ถ้าคุณแพ้คุณก็ยอมมั่งดิโอ้โหไม่ใช่ว่ากดออกกดดึงเกมกดอะไรที่มันแบบ โอ้โหไม่ควรจะทำนะผมว่านะมันไม่สนุกอะผมว่า ผมไม่ได้เสียดายหรอกแรงอะผมปั้นขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ครับ แต่ว่าบางทีมันทำให้คนไม่ค่อยอยากเล่นไงผมก็ขอบ่นให้ฟังนิดหนึ่งครับ ก็นอกเกมนิดหน่อย <laughs> โอเคครับ ก็ดูจังหวะนี้ครับ ฟอร์รันยิงเข้าไปอย่างสวยครับ ต่อมาครับ
Barcelona trail at this early stage.
ดูครับ ดูว่าว่าทีมเราจะยิงได้กี่ลูกครับ
Will they respond?
เกมนี้ครับ
And it's Vieira.
เกมบุกก็คือเน้นจากแดนกลางเช่นกันครับ
Messi. And Messi!
โอ้จังหวะนี้เมสซี่ปั้นไกลแต่ว่าประตูเรายังเซฟไว้ได้ครับ
That wasn't easy.
ถ้ายิงไกลๆแบบนี้ถือว่าเปอร์เซ็นต์เข้าค่อนข้าง
Yes, it sparked a tremendous start there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
น้อยนะครับ มาครับมาเปิดมุมกันแล้วเตะมา ผมเคลียร์ได้ไหมครับนี่ฮะกองหลังรูปร่างสูงใหญ่ครับ ถือว่ามีเซนเตอร์แบ็ก สามคนนี่กันลูกโหม่งได้ค่อนข้างดีครับ
Played for a throw.
ลูกเปิดข้ามหัวอะไรเงี้ยไม่ค่อยโดนนะ ผมไม่ค่อยโดนเลย เพราะว่าถ้าใช้เซนเตอร์แบ็กสามคนแบบนี้มันจะโหม่งดีมากๆ การลูกโยนบอลเนี่ยได้ดีสุดๆครับ มาครับ มาดูในเกมกันต่อครับคามาเมงกา ซูเล่
Shula.
นอยเออร์เนี่ยฮะแผน นี้ผมถือว่า
Hardly anything between the sides,
ใช้ในโหมดออนไลน์นี่ผมว่าเก่งมากๆนะผมว่าเสียประตูก็เสียยากครับ
and the score is one nil.
แล้วก็สวนกลับนี่ถือว่าอย่างเก่งอย่างเดือดนะฮะ
Rice.
ใครชอบแผนสไตล์นี้ก็อย่าลืมนำโค้ชคนนี้มาใช้กันด้วยนะครับ
Forlan.
เอาเป็นว่าดูในเกมกันต่อครับดูครับ
Rice.
จังหวะนี้แล้วคูลูเซฟกี้
And here's Forlan.
ฟอร์ลัน
Gets the better of his man.
ถึง โรนัลโดแล้วยิงเข้าไป โอ้โหเรียบร้อยครับ เอาฮะคือนำสองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วจังหวะนี้นะฮะฝั่งตรงข้ามก็
Done it again.
แบบนี้ทำแบบนี้แต่สุดท้ายอ่ะสุดท้ายเลยนะ หน้าจอผมค้างแบบนี้แล้วผมก็กลายเป็นคนแพ้แทน ผมนี่อย่างเซ็งอย่างเดือดเลย โอ้โหแรงที่ไม่ขึ้นที่แรงลงบ้างอะไรบ้างเนี่ย เพราะสาเหตุประมาณนี้ครับทุกคน เพื่อนๆ ใครเคยเจอแบบนี้ลองคอมเมนต์บอกกันได้ครับ หัวอกเดียวกันครับผมโอเคครับ หากท่านชอบคลิปนี้อยากให้ผมรีวิวโค้ชคนไหนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ